ใจพี่เนี่ยพี่ไม่ได้มองมันเป็นแค่พิธีกรรมหรือประเพณีพี่อยากอย่างที่พี่พูดเมื่อวานพี่อยากรื้อฟื้นให้มันมี interface เพราะพี่ว่ามันคือสัญลักษณ์ที่ว่า อาเซียน summit ต้องรับฟังความเห็นของเราว่าเราประชุมกัน แทบจะเลือดตกยางออกเนี่ยเรามีข้อเสนออะไรคุณต้องเอาข้อเสนอเนี้ย ไปสู่การพิจารณาแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะเห็นมันพัฒนาไปสู่การที่มันมีเวทีแลกเปลี่ยนเวทีประชุมร่วมกันอย่างเป็นประจำระหว่างภาคประชาสังคมกับ ผู้นำนะระดับสำนักงานเลขาของอาเซียนก็ได้เพราะจริงๆในสำนักงานเลขาของอาเซียนมันมีทุกแผนกเลยนะแผนกที่ทำเรื่องการพัฒนาผู้หญิงแผนกที่ทำเรื่อง หลักประกันทางสังคมแผนกที่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเราเรียกร้องให้มีเวทีประจำนะปีละหลายๆครั้งเลยที่คุณจะต้องนัดภาคประชาสังคมมาคุย แต่ว่าก็ที่ผ่านมามันทำได้เป็นบางกลไกไอเชอร์เนี่ยมีไอเชอร์นี่จะมีอย่างน้อยปีหนึ่งเนี่ยแต่ ในประเทศเราด้วยแล้วก็ระดับภูมิภาคด้วยจะนัดภาคประชาสังคมมาคุยว่าคุณมองเรื่องทิศทางการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนใน ภูมิภาคยังไงเราจะปรับปรุงอะไรกัน ACWC ที่ดูเรื่องสิทธิของผู้หญิงและเด็กก็มีแทบทุกปีที่จะมีนัดคุยกับภาคประชาสังคมในขณะที่กลไกอื่นๆของอาเซียนเนี่ยยังไม่ได้ทำเราคิดว่าอันนี้ควรยกระดับเป็นข้อเรียกร้อง ถ้าคุณจะบอกว่าทิศทางการพัฒนามันจะต้องมีประชาชนเป็นศูนย์กลางสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือสร้างกลไกที่ภาคประชาชนจะสามารถพูดถึงความต้องการและก็ความคิดเห็นต่อการพัฒนาของภูมิภาคได้ พี่มองว่าพวกเราก็มีความเห็นที่แตกต่างนะคือแรกๆเนี่ยเราอาจจะกระตือรือร้นกันมากว่า มันจะสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตัดสินใจการพัฒนาของภูมิภาคได้จริงหลังๆเพื่อนหลายองค์กรก็เริ่มเห็นว่ามันไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แบบเหนื่อยเปล่าๆที่เราจะมาลงแรงอะไรเงี้ยพี่ว่าตอนนี้พวกเราภาคประชาสังคมไทยเนี่ยมันมีสองแนวคิดคือหนึ่งก็คือคิดว่า จะดีจะชั่วนะเราไม่เข้าไปคลุกวงในเราก็จะไม่ได้อะไรเลยพี่อาจจะอยู่ในส่วนนั้นคือยังไงก็ตามเราต้องคลุกวงในไว้ก่อนแหละแล้วก็พยายามเท่าที่เราทำได้แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่พี่เห็นประโยชน์ก็คือเพราะว่าถึงเราจะ กับความพัฒนากับอาเซียนไม่มากนะกับกลไกภูมิภาคแต่ว่าความเข้มแข็งและการร่วมมือกันระหว่างพวกเรากันเองเนี่ย สูงขึ้นเยอะถ้าพี่เทียบกับ20 ปีที่แล้วแต่ละคนมาก็มาแบบองค์กรของตัวนะเดี๋ยวนี้มันมีรวมกันเป็น network ที่ขับเคลื่อนเรื่องนั้นเรื่องนี้ในระดับภูมิภาค ร่วมกันเพราะฉะนั้นพี่ว่าอันนี้มันเป็นผลดีที่สำคัญมากๆแต่พี่ก็เข้าใจเวลาเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยเหนื่อยเปล่าว่ะมีอย่างอื่นทำตั้งเยอะทำไปแล้วก็ไม่เห็นว่าอาเซียนมันจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ตอบสนองต่อภาคประชาชนมากพอแต่พี่ว่าเรื่องพวกนี้ประเด็นของเราคือเราต้องหมั่นสื่อสารกับสาธารณะด้วยทำยังไง ทำยังไงพวกสื่อกระแสหลัก หรือว่าคนในสังคมเนี่ยจะรู้ว่าอาเซียนมันยังไม่ได้ดีพอโดยเฉพาะในมิติเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชน นะก็หวังว่า วันข้างหน้ามันจะดีขึ้นแต่พี่ว่ามันต้องมีคนจำนวนหนึ่งแหละที่อะไรนะ ติดตามมันอย่าไปปล่อยมือ เพราะถ้าเมื่อไรเราปล่อยมือมันก็ยิ่งเข้าทางเขาเลยเขาก็ไม่ต้องมาสนใจเราเลย ขอให้มีบางคนบางองค์กรบางกลุ่มยังจับตาอาเซียน แล้วก็คอยหมั่นวิพากษ์วิจารณ์มันเอาไว้